สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาติดตามการอัปเดตข่าวคนละครึ่งกันต่อครับ วันนี้คุยสาระ เอช อาร์ Channel มาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบครับ เรามาเช็คเงื่อนไขคนละครึ่งล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครได้สิทธิ์ หกสิบต่อสี่สิบ ต้องเสียภาษีไหม โครงการคนละครึ่งล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุล เป็นการต่อยอดจากโครงการคนละครึ่งสมัยรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชา เพื่อช่วยค่าครองชีพให้ประชาชน และกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการให้เศรษฐกิจไทยเดินต่อไปได้ ใครได้สิทธิ์ หกสิบต่อสี่สิบ นายกอนุทินยืนยันว่า โครงการคนละครึ่งรอบนี้จะมีรูปแบบใหม่ รัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขต้องเป็นผู้ที่อยู่ในระบบเสียภาษี หากใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้เสียภาษี หรือเป็นคนที่ไม่เสียภาษี สิทธิ์จะเป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ คือรัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม วงเงินต่อวัน รัฐบาลกำลังพิจารณาว่า จะคงวงเงินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือขยับเพิ่มเป็น สองร้อย บาทตามข้อเสนอของภาคเอกชน เริ่มใช้เมื่อไหร่ กระทรวงการคลังยืนยันว่า มีงบกลางและงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รองรับโครงการได้ทันที คาดว่าจะเริ่มใช้คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เร็วสุดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้จ่ายที่ไหน ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง ลงทะเบียนผ่านแอปได้ตามขั้นตอน ติดตั้งแอปจาก App Store หรือ Play Store ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและรหัส โอ ที พี ตั้งรหัสพินเข้าใช้งาน เข้าสู่หน้าแรกเพื่อเตรียมลงทะเบียนคนละครึ่ง สรุปคือคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่อยู่ในระบบเสียภาษีจะได้สิทธิ์ หกสิบต่อสี่สิบ ส่วนผู้ที่ไม่เสียภาษีจะยังได้สิทธิ์แบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เหมือนเดิม หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์และมีสาระกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับการให้กำลังใจสวัสดีครับ